มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อัจฉริยะตอบกลับแล้ว หลังลุงพลเข้าพบทนายษิทรา จากกรณีเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน หกสาม เพจธราวุฒิขุดประเด็นได้โพสต์ข้อความระบุว่า ลุงพลป้าแตนจะไม่ทนแล้ว จ่อปรึกษาทนายดำเนินการกับบุคคลหมิ่นประมาท กรณีที่มีคนไลฟ์สด พูดถึงลุงพลในทางที่ไม่ดีค่ะ และวันนี้ลุงพลและป้าแตนนะคะได้เข้าพบทนายตั้มแล้วค่ะ ส่วนรายละเอียดนั้นจะต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะ ล่าสุดนะคะ อัจฉริยะได้ออกมาโพสต์แล้วหลังโดนเตรียมฟ้องโดยระบุข้อความเอาไว้ว่า ชมรมพร้อมที่คนดังคดีน้องชมพู่จะฟ้องหมิ่นประมาทอย่าช้า ไม่ใช่ดังแล้วจะทำอะไรก็ได้ มีทนายสายยาเป็นทนายให้ตัวเอง ยังเอาตัวไม่รอดผลประโยชน์ไม่เข้าใครออกใครจริงๆ เป็นเทวดาแล้วแตะไม่ได้ กฎแห่งกรรมมีจริงก็ลองสู้กันดู ชมรมไม่แน่จริง ไม่อยู่มาถึงวันนี้ และเวลาดวงตกถูกเอาคืนแล้วอย่าร้อง โดยเฉพาะหมอผี ส่วนความคืบหน้าจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะ ทางทีมงานจะรีบอัปเดตทันทีค่ะ ขอขอบคุณ อย่าหาทำ และธนาวุฒิขุดประเด็นรวมไปถึงสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่อง มดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ